สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับ DSP นะครับ ราคาดีเยี่ยมเลยนะฮะ เล่นผ่าน USB ที่ตัวเครื่องได้นะครับ USB ตัวเครื่องได้โดยตรงแล้วก็ต่อกับพวก front Android อะไรเงี้ยครับ ได้หมดนะครับลำโพงเป็น สี่ Channel นะครับ เข้า สี่ ออก หก นะครับ ตัวนี้ สามสิบเอ็ด อี คิว นะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ ละเอียดนะครับตัวนี้นะครับ จุดเด่นนะครับตัวนี้ USB นะครับ เล่นไฟล์ USB โดยตรงเข้า DSP ได้เลยนะครับ Fiber Optical In นะฮะ Coaxial In นะครับ Aux In นะฮะ แล้วก็ต่อ Sub Out ได้นะครับ แล้วก็ High Level นะครับ สี่ Channel นะฮะตัวนี้ มาฟังเสียงนะครับ เสียงดีมากนะตัวนี้
If the road ahead is not 漂泊何处去？
อันนี้คือหน้าต่าง
只
หน้าต่าง setting เขานะครับ สามสิบเอ็ด อี คิว นะครับ ตั้ง time delay time alignment ได้นะครับ time delay time alignment ได้นะครับ ในชุดนะฮะจะมีเคเบิลสำหรับไปต่อกับวิทยุได้นะฮะ เป็น universal ทั่วไปนะครับ ชุดหนึ่งนะฮะ universal นะครับ แล้วก็สาย USB ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ สามสิบเอ็ด อี คิว แล้วก็พร้อมซอฟต์แวร์นะฮะ ในลิงก์เราจะมีซอฟต์แวร์ให้นะครับตัวนี้ก็ลิงก์ได้ หก Channel นะฮะ ส่วนใหญ่จะคู่หน้าคู่หลังซับวูเฟอร์ประมาณนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้ใช้ชิปค่อนข้างดีนะครับ AKM นะครับตัวนี้ เสียงเพราะมากนะฮะ อีกทีนะ อันนี้ตั้งแบบคร่าวๆนะฮะ
弯弯的小
รีวิวคร่าวๆนะฮะ
河，清清的山岗，
สุดยอดนะ
依偎着小村庄，
เสียงนี่ขึ้นมาเยอะเลยนะ
蓝蓝的天空，阵阵的花香，
ตัดความถี่ได้นะครับตัวนี้
怎不叫人为你向往？啊，问故乡，问故乡，别来是否无恙？我时常时常的想念你，我愿意，我愿意
ถ้าเป็นซับวูเฟอร์นะครับ เวทเลเวลเสียงแต่ละ channel ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เสียงดีมากครับ
到你身
ราคาย่อมเยานะครับตัวนี้
旁，美丽的村庄，美丽的风光，
โอเคนะครับ
你常出现我的梦乡。
จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ DSP นะฮะตัวนี้
在梦里，我又回到了我难忘的故乡。
โอเคนะครับ